ทีมค้นหาเฮลิคอปเตอร์และนักบินไทยที่ขาดการติดต่อไปหลายวัน ติดต่อกลับมาแล้วว่าชุดปฏิบัติการค้นหาพบกัปตันชัชวาลแล้วในสภาพหนาวสั่นเพราะตากฝนกลางป่าอยู่ระหว่างการนำตัวออกมาในพื้นที่ที่สามารถติดต่อได้ล่าสุดทีมแพทย์กำลังเดินทางเข้าไปคาดใช้เวลาสามชั่วโมงอแมนดาคาฮีโร่เหรียญทองเอเชียนเกมส์เดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานีขณะที่ญาติๆขึ้นป้ายต้อนรับด้านเทศบาลตำบลหนองเม็กจัดเวทีบายศรีรำวงย้อนยุครออแมนดาคาที่จะลงเครื่องในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและจะร่วมปั่นจักรยานไปสักการะศาลหลักเมืองและอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเผยการจับกุมสองผู้ต้องหาฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่ารู้สึกพอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทุ่มเทตั้งใจทุกอย่างส่วนกรณีโลกออนไลน์วิจารณ์การทำคดีของตำรวจนั้นเชื่อตำรวจรู้ว่าต้องดำเนินการอย่างไรและถือว่าทำเต็มที่แล้ว สิบสี่นาฬิกาวันนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจะนำตัวเจ็ดผู้ต้องหาพร้อมยาบ้าหนึ่งล้านเม็ดและรถยนต์อีกสี่คันที่ยึดได้พร้อมกันมาแถลงข่าวที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด